สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะ หมวยพาลูกค้ามาอยู่ในโซนของอ่ารถกระบะนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อ่าแยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คันเลยนะคะ วันนี้นะคะ หมวยจะพาลูกค้ามารีวิวรถคันนี้เลยจ้า Toyota Revo ค่ะ สองจุดสี่ เจ นะคะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับตู้สแตนเลสนะคะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้ค่ะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นสามพัน นะคะ คันนี้ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ติดตั้งตู้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย อ่า สวยมากเลยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ส่วนตัว อ่า ตัวนี้นะคะ เป็น เอ่อ รุ่น Prerunner นะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้ อ่า ไฟหน้านะคะ เป็น multi-reflector นะคะ ไฟตัดหมอกมาพร้อมเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมค่ะ ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ เอ่อ กระทะค่ะ ล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้ อ่า เป็นล้ออลลอย อ่า ขอบ สิบหก นะคะ พร้อมดุมนะคะ พร้อมดุมล้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูภายในกันนะคะ จ้ะ เป็นแคปเปิดได้ค่ะ ตัวนี้มีลำโพงสี่จุดนะคะ สี่ตัวเลย หน้าหลังนะคะ ภายในจะโทนสีดำค่ะ เบาะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ให้เห็นเลขไมล์กันจะจะ เดี๋ยวหมอเอาเลขไมล์ให้ดู จ้า เลขไมล์แค่หกหมื่นสามพันนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ปรับสูงต่ำได้นะคะ อื วิทยุจะ เอ พี สาม ซี ดี นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี ระบบแอร์จ้า แล้วก็จะมีปลั๊กนะคะ ตัวนี้สองตำแหน่งนะคะ สิบสองโวลต์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาจ้า แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ ตัวนี้จะมีสามจุดนะคะ มีตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ คนนั่งหน้าแล้วก็จะฝั่งคนขับจ้ะไฟในตัวรถนะคะ ตัวนี้มีช่องเก็บแว่นนะคะ ตำแหน่งมือจับนะคะ อยู่สอง สองฝั่ง มีสามตำแหน่งจ้ะ ด้านหน้าจะสองนะ แล้วก็จะฝั่งคนขับอีกหนึ่งทาง ไม่น้อยมากเลยจ้ะลูกค้าจ๋า ยังใหม่เอี่ยมอ่ะ เหมือนเขายังไม่ได้แกะเลย ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็บริเวณ อ่า พร้อมกับบริเวณตรงคนฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวหมวยพาไปดูในส่วนของ อ่า เครื่องยนต์นะคะ นี่ติดตู้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมผ้าใบอย่างหนาเลยนะ ไม่น้อยมากเลยค่ะลูกค้า ปีสิบเก้า จ้า เดี๋ยวหนูพาไปดูของในส่วนของเครื่องยนต์นะคะค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะ รหัสเครื่องนะคะ สอง จี ดี เอฟ ที วี ค่ะ สี่สูบ อ่า สี่สูบแถวเรียงค่ะ ตัวนี้ สิบหก วาล์วนะคะ วี เอ็น Turbo นะคะ Intercooler นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ เกียร์ธรรมดาเนาะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นเติมดีเซลนะคะ แล้วก็ไบโอดีเซล บี ห้า นะคะ ระบบหัวฉีดนะคะ Direct Injector ค่ะ Common Rail ค่ะ คันนี้น็อตยังไม่ขยับนะคะ น็อตไม่มีขยับเนาะ ตัวนี้สวยมาก ไมล์แค่หกหมื่นนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้ตัวถังนิรภัยนะคะ จี โอ เอ ค่ะ คานเหล็กเสริมนิรภัยนะคะ กระจกนิรภัยนะคะ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะคะ ล็อกประตูอัตโนมัตินะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็กุญแจรีโมทนะคะ แบบแจ็ค เอ่อ คายเคนะคะ อ่า หลอดตัวนี้นะคะ จะระบบความปลอดภัยมาเต็มนะคะ เครื่องใหม่เอี่ยมค่ะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมตู้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวนี้นะคะ เป็น Toyota นะคะ Revo จ้า สองจุดสี่ เจ ค่ะ Prerunner มาพร้อมตู้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นสามพัน นะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์หมวยนะคะ หมวยฝากเบอร์ไว้ให้นะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะ ยอดจัดล้นๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สวยไม่มีที่ติเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทเรานะคะ คัดรถมาแต่เกรด เอ นะคะ คันนี้พร้อมใช้งานค่ะ Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจลูกค้าทักมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้านะคะ หมวยมารีวิวรถคันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube หมวย Channel เอ่อ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ขอบพระคุณการรับชมของลูกค้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ